สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับปั่นจากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันของ Triumph BW T100 สีดำรุ่นปีผลิตปี 2015 จดทะเบียนปี 2015 ตรงรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมรถรอบคันกันก่อนเลยครับ คันนี้นะครับเป็นตัว AIRCOOL นะครับรถบ้านเจ้าของเดียวนะครับเลขไมล์ใช้งานอยู่ 5,400 โลแท้ๆเลยนะครับรถปีนี้สภาพแบบนี้เลขไมล์แบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้สีนี้อยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับทางร้านขอนำเสนอในราคา 259,000 บาทนะครับ 259,000 บาทได้ทั้งสดและผ่อนนะครับที่สำคัญนะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนผมจะลงให้ทางเพจร้านนะครับชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์2015 ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะออกรถเอกสารที่ต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ คันนี้นะครับกุญแจ2ดอกสมุดคู่มือสมุดประกันศูนย์ครบเลยนะครับท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านเราเลยนะครับอยู่ถนนสุขสวัสดิ์ 62/2 เลยขึ้นมา200 เมตรอยู่ทางด้านซ้ายมือติดริมถนนใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ เลขไมล์ใช้งานอยู่ 5,400 โลแท้ๆนะครับ ถ้ามองหารถมือสองสภาพดีๆนะครับเลขไมล์น้อยๆแบบนี้ราคาเร้าใจอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ